สรุปรวมคำถามของ Qatar Airways รอบ Pre-screen นะคะว่ามีอะไรบ้าง คือคำถามเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 5 หมวดหมู่ใหญ่ ๆ เลย ก็จะประกอบไปด้วยคำถามทั่วไปนะคำถามเกี่ยวกับอาชีพของเราคำถามเกี่ยวกับความสามารถของเราคำถามเกี่ยวกับการมาสัมภาษณ์ แล้วก็คำถามที่เกี่ยวกับสายการบินนะคะอายกตัวอย่างเช่นคำถามเกี่ยวกับเราเนาะทำไมเราถึงอยากเป็นแอร์ล่ะ ทำไมเราถึงอยากจะอยู่กาตาร์ล่ะ หรือแม้กระทั่งแนะนำตัวเองหน่อยสิทั้งหมดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับตัวเรา ซึ่งเราสามารถที่จะแบบบอกกรรมการได้ กาตาร์เขาไม่ชอบคนที่ถามปุ๊บแล้วแบบคิดนาน ดังนั้นน้องต้องไม่อึ้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่อึ้งเนี่ยตกแน่นอน ฉะนั้นมั่นใจพูดธรรมชาติไม่ต้องกลัวไม่ต้องท่องอะไรมา ทุกอย่าง flow เป็นธรรมชาติเลยค่ะครูแอบ trick อันนึงเนาะว่าคำถามที่เขาเกี่ยวกับ why Qatar ทำ why would you like to join Qatar Airways นะหรือว่าเขาอาจจะพูดแค่ว่า why Qatar อะไรแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบตอบว่า because Qatar Airways is number one airlines in the world, Qatar Airways five stars company น้องคะ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง fact กรรมการเขาก็ได้ยินประมาณ 50,000 ครั้งรอบหลายรอบพันแสง ดังนั้นเราไม่ควรที่จะตอบอะไรที่มันเป็น fact เราควรตอบจาก feeling แต่เป็น feeling ที่โยงไปเรื่องของ core value ของสายการบินค่ะ เช่นว่า อยากอยู่ Qatar Airways เนี่ย เพราะว่า Qatar Airways เนี่ย ฉันประทับใจมากเลยนะ ฉันเคยมีเพื่อนหรือว่า Family ของฉันเนี่ยเคยขึ้นแล้ว แล้วเขาบอกว่าโหการบริการที่เนี่ยมัน exceptional service มาก ๆ เห็นไหมมีคำว่า exceptional service ซึ่งมันเป็น key เป็น core value ของเขาเลย นอกจากนี้มีอะไรบ้าง ติดตามคลิปต่อไปเลยจ้า